เมนูเจกินเล่นวันนี้เรามาทำขนมจีบไส้ตันแน่นๆ มีความกรุบกรอบซ่อนเร้น หอมน้ำจิ้มสุดๆ เราใช้วัตถุดิบก็มีเห็ดหอมแช่น้ำโปรตีนเกษตรแช่น้ำมีแอปเปิลแล้วก็มีแครอทครับทำทุกอย่างสับให้ละเอียดแบบนี้เลย แล้วก็เอามาคลุกเคล้ารวมกันแบบนี้ แล้วเราก็จะมีการปรุงรสก็จะใช้ซอสเห็ดหอมนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะผงปรุงรสเห็ดหอมหนึ่งช้อนชาพริกไทยอีกหนึ่งช้อนชาแล้วก็เพิ่มความหอมคือน้ำมันงาไปอีกนิดหน่อยครับแล้วเราก็จะเติมน้ำมันมะกอกลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วเพื่อให้มันจับตัวกันดีและปั้นง่ายๆแล้วก็จะใส่แป้งข้าวโพดไปอีกสามช้อนโต๊ะคลุกเคล้าขยำขยี้ให้มันเข้าเนื้อกันแบบนี้ให้ดีสุดๆเลยนะครับเสร็จแล้วก็ไปเอาแผ่นเกี๊ยวมานะครับแผ่นแป้งนี้ก็ไปซื้อมาเอาแบบที่ไม่มีไข่นะครับเพราะเราจะทำเป็นเมนูเจแล้วเราก็ตัดทรงกลมแบบนี้เลยนะครับมีกรรไกรก็ใช้กรรไกรก็ได้ไม่มีก็แล้วแต่ให้มันสะดวกสบายกันละกันแล้วเราก็จะมาใส่ไส้ที่เราทำเอาไว้เข้าไปในแป้งแบบนี้อัดแล้วก็ทำให้เป็นจีบเป็นกลีบก็แล้วแต่นะครับไม่รู้จะอธิบายยังไงดูภาพในการทำกันละกันแล้วก็ทำแบบนี้นะครับแล้วเราจะไปนึ่งทั้งหมดประมาณสิบนาทีก่อนนึ่งเนี่ยก็พรมน้ำมันกับน้ำที่ผสมกันก่อนเพื่อความชุ่มฉ่ำของตัวเนื้อมันนั่นเองหลังจากนี้เราก็ไปทำจิ๊กโฉนะครับเราก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายก็หนึ่งช้อนชาแล้วก็เติมความหวานเพิ่มสีก็คือซีอิ๊วดำไปนิดหน่อยนะครับเท่านี้นะครับได้เวลาที่จะไปลิ้มชิมรสกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆ